สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีนะคะ วันนี้พอดีคุณรตีอ่านเจอบทกลอนบทหนึ่งนะคะ คืออ่านแล้วอ่านอีก รู้สึกประทับใจนะคะ แล้วก็มาในแนวของเราด้วย วันนี้คุณรตีถือโอกาสขออัญเชิญบทกลอนพระราชนิพนธ์จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะคะ มาอ่านให้เพื่อนๆฟังค่ะ สำหรับสวทุกท่านนะคะ อายุมากอย่าคิดมากให้มากเรื่อง คิดให้เปลืองเวลายิ่งมีน้อย อายุมากต้องเริงร่าอย่าเหม่อลอย ต้องหมั่นคอยปล่อยวางบ้างจะดี อายุมากต้องคิดบวกอยู่เสมอ คงได้เจอความสงบความสุขสี อายุมากไม่ต้องหวังความมั่งมี เป็นเศรษฐีดีไม่ดีจะตายไว อายุมากมีเมตตาเป็นที่ตั้ง อยู่ยืนยั้งให้ผู้คนได้กราบไหว้ อายุมากถูกเบื่อบ้างไม่เป็นไร ถึงยังไงเขาเบื่อได้ไม่กี่ปี อายุมากอยากอะไรหากินได้ ดื่มกินไปกับเพื่อนให้สุขี ร้องเพลงบ้างเต้นรำบ้างเพลิดเพลินดี ชุบชีวีให้สดใสวัยชรา นี่คือบทกลอนพระราชนิพนธ์ที่คุณรตีอัญเชิญมาอ่านให้ฟังในวันนี้นะคะ ฝากถึงเพื่อนๆทุกท่านค่ะ